ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นเครื่องพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อ พ่นสเปรย์นาโน พ่นแอลกอฮอล์แบบมือถือ รองรับในการใช้งานบ้าน ออฟฟิศ โรงเรียนนะคะ หากท่านใดกำลังมองหาตัวเครื่องพ่นสเปรย์แบบชนิดไร้สายพกพานะคะ แบตเตอรี่ในตัว ด้วยอานุภาพของแสงที่แข็งแกร่งนะคะ ความจุขนาดใหญ่เลยทีเดียว แปดร้อย มิลลิลิตร ออกแบบดีไซน์สวยหรูนะคะ สามารถปรับได้ อายุการใช้งาน สอง ชั่วโมงนะคะ อายุในการชาร์จไฟนะคะ จะอยู่ที่ สาม ชั่วโมงเลยทีเดียว หากท่านใดกำลังมองหาเครื่องพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อสำหรับในการใช้งานนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง แปด เลยนะคะ ราคาคือสิ่งที่คุณลูกค้าจ่าย แต่คุณภาพคือสิ่งที่คุณลูกค้าได้รับ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นเครื่องพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อ พ่นสเปรย์นาโน พ่นแอลกอฮอล์แบบมือถือ รองรับในการใช้งานบ้าน ออฟฟิศ โรงเรียนนะคะ หากท่านใดกำลังมองหาตัวเครื่องพ่นสเปรย์แบบชนิดไร้สายพกพานะคะ แบตเตอรี่ในตัว ด้วยอานุภาพของแสงที่แข็งแกร่งนะคะ ความจุขนาดใหญ่เลยทีเดียว แปดร้อย มิลลิลิตร ออกแบบดีไซน์สวยหรูนะคะ สามารถปรับได้ อายุการใช้งาน สอง ชั่วโมงนะคะ อายุในการชาร์จไฟนะคะ จะอยู่ที่ สาม ชั่วโมงเลยทีเดียว หากท่านใดกำลังมองหาเครื่องพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อสำหรับ